ผลนางินางิหรือผลเงียบเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผู้ครองพลังคนล่าสุดก็คือดองกิโฮเต้โรชินันเตน้องชายแท้ๆของโดฟลามิงโก codename โคราซอนโดยผู้ที่รับพลังจากผลนางินางิก็จะมีความสามารถในการสร้างสนามพลังหรืออาณาเขตพิเศษไร้เสียงที่สามารถปิดกั้นเสียงจากทั้งภายนอกและภายในสนามพลังตามที่ตัวของผู้ใช้พลังต้องการได้เช่นการปกปิดเสียงของตัวผู้ใช้ในขณะที่กำลังเคลื่อนที่แฝงตัวและลอบโจมตีศัตรูหรือการสร้างอาณาเขตพิเศษเพื่อปกปิดเสียงในการพูดคุยที่เป็นความลับจากบุคคลภายนอกและนอกจากนี้ผู้ใช้ก็ยังจะสามารถใช้อาณาเขตพิเศษนี้ใส่คนหรือเป้าหมายอื่นๆเพื่อทำให้เสียงของเป้าหมายนั้นหายไปได้นั่นเองครับซึ่งพลังของผลปีศาจผลนี้มันก็ดูจะเหมาะกับการแทรกซึมและลอบโจมตีศัตรูเป็นอย่างมากแต่ก็คงไม่เหมาะเท่าไหร่นักกับการต่อสู้กับศัตรูแบบซึ่งๆหน้าส่วนในด้านของจุดอ่อนเมื่อผู้ใช้พลังผลนางินางิถูกทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตก็จะทำให้สนามพลังที่ผู้ใช้สร้างเอาไว้สลายไปนั่นเองครับ
とっとと火を消せ。どういうことだ。が折れた。誰か明かりをつけて。